เผยโฉมแรกของอัลบัส ดัมเบิลดอร์จาก Harry Potter ฉบับซีรีส์ที่แสดงโดยจอห์น ลิทโกพร้อมเผยภาพเบื้องหลังกับฉากใหม่ที่ไม่มีในหนังสือ และเวอร์ชันซีรีส์ได้เพิ่มเข้าไป และนี่นะคะก็คือภาพแรกของจอห์น ลิทโกนะคะในบทอัลบัส ดัมเบิลดอร์ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามีความเหมือนอัลบัส ดัมเบิลดอร์ที่หนังสือเนี่ยบรรยายไว้มากๆ และมีความคล้ายเวอร์ชันเก่ามากด้วยค่ะ คือดูแล้วเนี่ยมีความรู้สึกอบอุ่นหัวใจและรู้สึกเหมือนเราจะได้กลับไปสู่โลกเวทมนต์อีกครั้งจริงๆ โดยไม่มีอะไรขัดหูขัดตาเลย อันนี้พูดถึงดัมเบิลดอร์นะไม่ใช่สเนป และนอกจากนี้นะคะยังจะมีภาพเบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ ซึ่งเป็นฉากที่ไม่มีในหนังสือ และเป็นฉากที่เพิ่มใหม่ให้เวอร์ชันซีรีส์นั่นเองอ่าซึ่งเป็นฉากที่อัลบัส ดัมเบิลดอร์เนี่ยได้ไปพบกับนิโคลัส แฟลเมลผู้ถือครองศิลาอาถรรพ์นั่นเองค่ะอ่าและนอกจากนี้นะคะข้างๆกันเนี่ยยังจะมีเพเรเนล แฟลเมลนะคะซึ่งเป็นภรรยาของนิโคลัส แฟลเมลอีกด้วย โดยฉากนี้นะคะก็จะเป็นฉากที่นั่งอยู่ริมหน้าผาเนาะซึ่งเดากันว่าจะเป็นฉากที่เพิ่มเติมที่มาที่ไปของศิลาอาถรรพ์นะคะว่ามันมีความสำคัญยังไง ซึ่งก็จะลึกกว่าในหนังสือแน่นอนก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ และเชื่อเลยนะคะว่าซีรีส์ Harry Potter เนี่ยจะมีฉากที่เพิ่มเข้าไปแบบที่ในหนังสือเนี่ยไม่มีอีกเยอะเลยล่ะค่ะอ่าเป็นการเสริมเติมแต่งเพื่อให้เรื่องราวเนี่ยสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ ในตอนนี้นะคะซีรีส์ Harry Potter ของเรากำลังถ่ายทำซีซั่นหนึ่งอย่างศิลาอาถรรพ์และซีซั่นสองอย่างห้องแห่งความลับนะคะ ไปพร้อมๆกัน เนื่องจากกลัวว่านักแสดงเนี่ยจะโตเกินบทเกินไปนะคะ ก็เลยชิ่งรีบถ่ายซะเลย และมารอชมมหากาพย์ความยิ่งใหญ่ของซีรีส์ Harry Potter ที่จะกลับมาครองใจทุกๆคนอีกครั้ง ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไป ยาวๆอีก สิบ ปีเลย